ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรไงเผยราชันส่งคนดูฟอร์มบรูโน่ทุกซีซั่นในช่วงในช่วงฤดูกาลนี้ โดยกันนี้เดลิสตาร์สื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวว่าเรอัลมาดริดนั้นส่งแมวมองมาดูฟอร์มของทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางตัวเก่งของแมนยูชี้ว่าซีซั่นนี้ไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนก็สนใจอยู่ทั้งนั้นท่ามกลางความผิดหวังของทัพปีศาจแดงกับผลงานในฤดูกาลนี้แต่ฟอร์มส่วนตัวของสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเองนั้นยังเป็นไปได้ด้วยดีกับการทำไปมากถึง สิบหก ประตูบวกกับ สิบหก แอสซิสต์จาก สิบสี่ เกมที่ลงเล่นในทุกรายการโดยจากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีระบุว่าตัวแทนของคาร์โล อันเชลอตติได้ติดตามฟอร์มของบรูโน่ทั้งเกมเหย้าและก็เกมเยือนในฤดูกาลเพื่อที่จะประเมินเรื่องของการคว้าตัวมาร่วมทีมซึ่งอาจจะสูงถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งหากการย้ายทีมที่เกิดขึ้นจริงจะทำลายสถิติค่าตัวจำนวน แปดสิบ ล้านปอนด์ของคริสเตียโน โรนัลโดเมื่อครั้งย้ายทีมเมื่อปี สองพันเก้า ในครั้งนี้เลยนะ ซึ่งด้านของฝั่งเรอัลมาดริดนั้นกำลังมองเรื่องการยกเครื่องมิดฟิลด์ใหม่และก็บรูโน่ก็ถูกวางเป็นตัวแทนของบรูก้าโมริชที่ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปีในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วและก็กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยบรูโน่คือคนสำคัญของแมนยูนับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยรวมทำไปแล้วมากถึง เก้าสิบห้า ประตูกับอีก แปดสิบสอง แอสซิสต์จากการลงเล่น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นัดในทุกรายการในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันครับว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะย้ายหรือไม่ย้ายนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูสามารถได้เปรียบในการแข่งขันเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับฮิวโก้ เอดิเกเต้ กองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต วัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้โดยเขายอมรับนะว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของ สโมสรโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโดยกันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะอาจจะได้เปรียบในการแข่งขันเพื่อจะสัญญากับทางด้านของตัวฮิวโก้ เอคิเตเก้กองหน้าดาวรุ่งของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนื่องจากว่าตัวนักเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เปิดเผยบอกว่าเขามีความชื่นชอบในสโมสรแมนยูในครั้งนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วและยังเคยกล่าวถึงความฝันในการเล่นให้กับสโมสรที่มีหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานแบบนี้โดยการยอมรับนะว่าตนเองนั้นเป็นแฟนของฝั่งแมนยูเองเนี่ยถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับสโมสรเนื่องจากว่าแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นและการความสัมพันธ์นะฮะ ท่ามกลางที่มีต่อทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของทางด้านเอคิเตเก้หากว่ามีการย้ายทีมในอนาคตอันใกล้นี้ก็ตามที โดยเอคิเตเกเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรปนะฮะ โดยเฉพาะหลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ในบุนเดสลีกากับทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยความสามารถในการทำประตูและความคล่องตัวในเกมรุกที่น่าจับตามองที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หากเขาฝั่งแมนยูสามารถดึงตัวเอคิติเกเข้ามาร่วมทีมได้จริงจะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญในการที่จะเพิ่มทางเลือกในแนวรุกและก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับทางทีมในระยะยาวในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะนะผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ถือว่ามีใจได้อย่างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าแมนยูนั้นยอมซื้อในครั้งนี้นั่นเองนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงดูโดนลุ้นหนักเลยนะบูธช่วยทีมจะเจอกับผีไหวหรือไม่เมื่องานนี้นูโน่เอสเปริโตซานโตกุนซือนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องดูอาการของคริสวูดนะฮะกองหน้าตัวเก่งว่าเขาคนนี้จะสามารถที่จะช่วยทีมเจอกับแมนยูวันอังคารนี้ได้หรือไม่นะโดยสตาร์ในวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ได้รับอาการบาดเจ็บนะฮะจากการรับใช้ทีมชาติทางด้านของ ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เจอกับนิวแคลิโดเนียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแม้การคาดการณ์เบื้องต้นจะเป็นไปในทิศทางบวกแต่ว่าเจ้าป่าเองก็ไม่เสี่ยงใส่ชื่อในเกม เอฟ เอ คัพกับไบรตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในครั้งนี้ทันทีโดยนายใหญ่ชาวโปรตุเกสเปิดเผยได้ว่าอาการของบูธเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักและยังต้องลุ้นกันหนักว่าจะพร้อมช่วยทีมทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ต้องเปิดบ้านเจอกับทางด้านของปีศาจแดงในครั้งนี้ได้หรือไม่ยังต้องรอดูกันต่อไปนะฮะเราต้องประเมินกันต่อไปในวันนั้นในครั้งนี้โนโน่ได้กล่าวทุกอย่างขึ้นอยู่กับจุดที่เขาเจ็บเขาได้รับผลกระทบอย่างหนักตรงสะโพกซึ่งมันก็เจ็บมากเลยนะเราต้องประเมินอาการของเขาเราเสียดายที่เขาไม่ได้อยู่กับเราในเกมเกมนี้ผมก็ยังคงตอบไม่ได้ว่าจะฟิตทันเจอแมนยูหรือเปล่าไหมผมไม่รู้เลยนะผมไม่มีความมั่นใจเลยคงต้องดูกันต่อแบบวันต่อวันในครั้งนี้ซะมากกว่านะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงจากวันแจ้งเกิดสู่วันดิ่งเหวเปิดชีวิตแบรนดอนวินเรียนอดีตดาวรุ่งแมนยูที่จะจ่อติดคุกซะอย่างนั้นเมื่องานนี้ย้อนเส้นทางชีวิตของแบรนดอนวินเรียนอดีตแบ็กซ้ายดาวรุ่งของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะจากวันที่ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ในวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปีสู่วิกฤตชีวิตล่าสุดที่ต้องอาจต้องเผชิญโทษจำคุกเกิดอะไรกันขึ้นกับแข้งปีศาจแดงรายนี้กันนะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันสิบเก้า แบรนดอนวินเรียนในวัย สิบเก้า ปีกับอีก ยี่สิบสอง วันได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนยูด้วยการลงเป็นตัวสำรองในเกม อี เอฟ แอล Cup รอบ สาม นัดที่แมนยูเปิดบ้านชนะรอชเดลในช่วงดวลจุดโทษในตอนแรก เกมเนี่ยจบลงด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง วินเรียนนั้นเกิดในเมืองแมนเชสเตอร์เป็นแฟนบอลแมนยูมาตั้งแต่เด็กรวมไปถึงอยู่กับอะคาเดมี่ของทีมมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันแปด ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าการได้ลงเล่นให้กับทางทีมรักนั้นจึงเป็นวันที่เขามีความสุขมากแค่ไหน อย่างไรก็ตามตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือไปแล้วเพราะเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาวินเลียมในวัย ยี่สิบสี่ ปียอมรับผิดต่อศาลสูงในเมืองแมนเชสเตอร์จากข้อหาขับรถแบบอันตรายตอนนี้ยังคงไม่เป็นที่แน่ชัดนะว่าบทลงโทษจะเป็นอย่างไรโดยศาลจะมีคำตัดสินในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้แต่ว่าโทษสูงสุดสำหรับความผิดนั้นคือการติดคุกเป็นเวลาถึงสองปีจะเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายอย่างต่อเนื่องสำหรับทางด้านของวินเลียมเพราะจนถึงตอนนี้เขายังคงไม่มีต้นสังกัดใหม่เลยนับตั้งแต่ทีมที่หมดสัญญากับทีมแมนยูไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนในครั้งนี้ สำหรับต้นเหตุที่ทำให้วินเลียนโดนตั้งข้อกล่าวหานี้ก่อนที่จะยอมรับความผิดแต่โดยดีนั้นเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม โดยตอนนั้นเขาขับรถบนถนนในย่านเชสเชียร์ด้วยความเร็วมากถึง เก้าสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมงในสภาพที่มีหญิงอายุน้อยมานั่งด้วยแถมยังเหมือนจะสูดสารต้องห้ามระหว่างขับรถด้วยก่อนที่จะขับรถไปชนรถคันหนึ่งตามด้วยพุ่งไปกระแทกกับราวกั้นในครั้งนี้เหตุการณ์นั้นรุนแรงเป็นอย่างมากจนถึงขั้นที่อัยการบอกว่าเลยนะว่าคุณโชคดีมากๆนะที่ไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยซึ่งการสอบสวนและการดำเนินคดีก็คืบหน้ามาเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงวันที่วินเรียนนั้นยอมรับผิดเมื่อหลายวันก่อนต้องบอกว่าวินเรียนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการขับรถมากพอสมควรเพราะตอนนี้เขาก็สะสมแต้มทำผิดเรื่องการขับขี่ไปแล้วมากถึง สามสิบ แต้มโดยเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เขาเคยโดนแบนจากการขับรถนะฮะ หก เดือนส่วนเดือนพฤษภาคมปีก่อนก็ถูกแบนจากการชิ่ง สิบสอง เดือนที่จริงแล้ววินเรียนนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะกลับมาเล่นฟุตบอลอาชีพเหมือนกันเพราะเมื่อฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมามีการรายงานว่าเขาเองนั้นจ้างบร็อบซีเกามาเป็นเอเจนต์คนใหม่โดยซีเกานั้นก็เป็นตัวแทนให้กับมาคาบาเรสฟอร์ดเหมือนกันแถมเมื่อไม่นานมานี้วินเรียนเองนั้นยังได้โพสต์ภาพบอกว่าตนเองนั้นกลับเข้ายิมแล้ว ถึงกระนั้นก็ตามทีหากว่าวินเรียนนะฮะต้องติดคุกยาวสองปีเต็มแล้วก็แผนทุกอย่างที่เขาวางไว้ก็ต้องล่มลงไปโดยปริยายและจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอันน่าเศร้าใจในเรื่องของนักเตะดาวรุ่งที่สุดท้ายแล้วไปไม่ถึงดวงดาวจนชีวิตพลิกผันแบบคนโลกในครั้งนี้แบบนี้ก็ไม่ไหวนะนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็น่าสงสารเจ้าหนูคนนี้ไม่ใช่น้อยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ จะมีแมนยูไหมเปิดโผสามทีมดังที่โรนัลโดอาจจะย้ายซบหลังใกล้หมดสัญญากับอัลนาเซอร์ในครั้งนี้ โดยมีแมนยูอยู่หรือไม่นะฮะเมื่อเปิดโผสามทีมดังที่คริสเตียโนโรนัลโดอาจจะย้ายไปร่วมทัพหลังใกล้หมดสัญญากับอัลนาเซอร์ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียโดยการนี้ทัพปีศาจแดงแมนยูหรือไม่นะฮะเปิดโผสามทีมดังที่คริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ดังชาวโปรตุเกสอาจจะย้ายไปร่วมทัพภายหลังจากที่ตัวเขาเองนั้นใกล้หมดสัญญากับอัลนาเซอร์ทีมในลีกของประเทศซาอุดิอาระเบียช่วงเสมอนี้ทั้งนี้สามทีมดังกล่าวประกอบไปด้วยราชชุดขาวเรอัลมาดริดอดีตทีมเก่าของเขาโดยอาจจะเป็นสัญญาระยะสั้นในการที่จะลุยศึกฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรโลก ทีมต่อมาก็คืออินเตอร์ไมอามี่ทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีเบรเดลเมสซี่ค้าแข้งอยู่ และก็มีเดวิดเบคแฮมเป็นเจ้าของร่วมในครั้งนี้โดยนอกจากนี้แล้วยังคงมีอันทิรานะฮะอีกหนึ่งทีมในลีกของประเทศซาอุดิอาระเบียก็สนใจแข้ง สี่สิบ ปีรายนี้เช่นกัน โดยที่ไม่มีปีศาจแดงแมนยูทีมเก่าอีกหนึ่งทีมอยู่ในโผในครั้งนี้แต่อย่างใดนะดานะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าแมนยูนั้นมีโอกาสจะได้อยู่กับทางด้านของบรูโน่เป็นคำรบที่สามในครั้งนี้หรือไม่ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ